สุขสบายดีมื้อนี้ยมเตาอากาศเย็นสบายสาวนาม้นนี่ก็พามาเบิ่งส่วนผักเทียมเนะาะหลังจากที่น้ำได้มันอ,อกอล้วดนี้พนองเอแล้วติดตามน้ำเบาเสียงเคียนเด่นมงคลไปกำลังผักเทียมพลังออกงามงามเด้นี่ก็เป็นเที่ยวสมบ้าิเปล่าเสียงเคียนเด่นมงคลเนาะนี่มน,นมพักจะมีหลายส่วนเนาะเบิ่งหลังเบิ่งหน้าเด้์แล้วเบิ่งนําเดียวไปเด้อจิพาติดตามไปเบิ่งส่วนที่ว่านํำประกาศสูประกาศต่างๆประกาศเทียมสุป,ประพิบเนาะ นี่ก็เป็นน้ำหลวงบ้านาเฮาแล้วน้ำหลวงเนาะที่ว่าบ่อนอาบน้ำตลอดนี่จนใหญ่จนเท่าละพี่น้องบนนี้นะเด็กกำลังธรรมศาสตร,ร์แถวสมดีๆงามๆหา,าติดตามน้ำเบาเสียงแคนเดนมุงพวนไปเลยเด้อจิไปเบิง่งที่ว่าอันน้ำผักเทียมเนาะเบิ่งมันยาวไปเลยบนนี้เด็กนี่ก็เป็นรอบข้างสวนนียอันก็เป็นสวนเนาะสวนผักาติดตามไปเลยนี่เป็นปกเฟืองเนาะมันออกมาลอล้วออกเฟืองมาเนี่ย กำลังอออนีเนาะกำลังอ,อ,ก,ก,อ,อกเจาวอัเบือเจ๋งงามงามสุดๆเลยนี่มันผักเทียมดินแดนมุพวนเนาะปวดสารพิษเสือดับฝุ่นอย่างเดียวเนี่ยงามหลายเบืองลพบัง,บงเอาเฟืองปกุกผักกาดน้อยกับผมออกมาเนี่ยงามงามพาไปเบิงเบือม์มักสูเนาะเบือนผักกาดสูผักกาดเทือบุงไว้ รอบกลางสวนนี่ก็เป็นประกาศสู่ประกาศสุดดอกกำลังงามเลยกำลังออกงามงามประกาศยำเศร้าเลยเด้อเนีย่ยผมผมผมออกดอกแล้วอากาศเย็นสบายสนาหนาวหลายม,ม,มาหนี้นี่มาทั่วเนาะนี่กมทั่วก็งามงาม กบังสตรอเบอรี่เลยกระเล็บปลูกสตรอเบอรี่เรื่อสตรอเบอรี่นี่ยังพรมกระลังปลูกอันนี้กำลังออกมาได้นี่นี่ก็เป็นผักกาดสูดดอรเนาะกำลังเขียวงามงามพี่น้องเอาฝุ่นขี้ไก่มาเซอร์แล้วก็เริ่มเขียวงามมาแล้วยังบริทันงามบลาเลือนอนนี่ก็เป็นฝุ่นขี้ไก่มาเซอร์ฝุ่นปอดสารพิษพี่น้องขี้ไก่ขี้งวัวขี้ควายแหล่เปียบพื้นบ้านธรรมชาติอันฝุ่นเสีว่าผ้าเป็นสิ่งที่แบบพื้นบ้านเฮาเลย นี่กับเบียมาสูน,ออนนะเนี่มันกำลังเป็นดอกดอกดอกมาสูนะนี่กำลังเป็นดอกผักสูนเนาะดสวยสดงดงามสัตว์นี่เมนูน้ะเป็นปอดสันพิษพี่น้องเลยพี่น้องผักปอดสันพิษเสอือที่ขี้ฝุ่นขี้ไก่พื้นบ้านพื้นธรรมชาตินี่แหละบริสุทธิ์เคมีเนาะบริสุทธิ์ปุ๋ยใม่ไหมจะเสือแต่ขี้มูลขี้ฝุ่น,นงามก็เป็นงามน้ำฝุ่น นี่คือเป็นส่วนผักกาซูแล้วผักหัวสูดอดคนมาเนาะพเราคนมาผักซูดดเดกํำลังเป็นนั่นอยู่พี่น้องส่วนเบาเสียงเคียนเดนมงวนจะมีพักบวัวเดแล้วก็มาถั่วเนาะมาถั่วกาลังปูขึ้นใหม่กำลังปูขึ้นมือนี่มาถั่วนี่มาถั่วหากออกมาถั่วตั้งๆหลายแนวมาถั่วทาา่ทวทานก็ไป่ลบขอบข้างสวนเนาะ ที่สวยชดงด,ดงามธรรมชาติเย็นสบายสบายพี่น้องวันนี้อากาศเย็นเย็นมีหมอกไหลนี่ก,นกำลังขึ้นสร้างแล้วมาทัว่วเนี่แซ่บพี่น้องมาทัว่วปลอดสารพิษเด้อมาทั่วนี่จะเป็นสรสชาติแซบ่บเอาไปควานจืดนว้สื่อซ้นหมูบ่หรือว่าควานสดสดสไลด์ดดลนั่ขวาสดเลยควานแบบธรรมชาติ์เลยแซ่บไหลนี่มันกำลังขึ้นซ้ำแล้วนี่นเนาะก็ไม่มาปลุกเสร็จแล้วมาทัว่ว ยี่ดินแดนเมืองพวนพี่น้องเรที่นี่มนอยู่ในป่า,าธรรมชาติเลยเนาะหากินแบบพื้นบ้านนี่ก็หลบข้างสวนเบาเสียงเคียนเด่นเมืองพวนคำลังเขียวงามักเทียมนี่มันักเทียมมันจะมีเบืดซองเนาะเบืดเตยเนามันมีสองชนิดของการปลูกักเทียมนี่มีสองชนิดอันนี้แม่นมันชนิดนี้เลยมันชนิดเบือหมอกตะขีมเตยอัน,นี่เนาะ เมื่อกี้ผักเตียงซองนี่อันนี้เป็นผักเตียงเตยหัวมันอันเบอร์มันจะตเตยอันนี้นะอันเมื่อกี้เป็น,นหัวผักเตียงเบอร์ซองงามอันนี้เป็นผักเตียงเตยเนาะปลูกมาแล้วมันจะตเตยมันแบบโบงามแต่ว่ามันงามได้พี่น้องแต่ว่าหัวมันจะใหญ่สำหรับไข่เป็ดพี่ได้หัวมันเนาะใหญ่สมควรเงยไหลายอันนี้เป็นผักเตียงเตยส่วนเบาเสียงเค้นเต็นมงพวนมาหดนำสวนยำเศร้ายำเศร้า